สวีดาสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT ภาพยนตร์ที่ผมจะมาสรุปเนื้อหาให้ฟังกันในคราวนี้ มีชื่อเรื่องว่าศุกร์ สิบสาม ฝันหวาน ซึ่งหนังเรื่องนี้มันมีหลายภาคมากๆเลยนะ และเพื่อจะได้ไม่เป็นการงง ผมจะขอเรียงไทม์ไลน์ของหนังตามรูปนี้เลยนะ ตั้งแต่เจสันภาคแรกในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จนถึงภาคที่สิบ เจสัน X ในปี สองพันหนึ่ง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มที่ภาคแรกกันเลย ในศุกร์ สิบสาม ฝันหวาน บอกลาเลิกขาดบุหรี่วันนี้ ฟิลดีกลิ่นแน่น ใช้ในสถานที่ปิดได้ คนรอบข้างไม่รำคาญ มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ เปิดเรื่องมาที่แคมป์คริสตัลเลกในปี หนึ่งเก้าห้าแปด ผู้ดูแลแคมป์กับเด็กๆกำลังปาร์ตี้รอบเตาผิงกันอย่างสนุกสนาน แต่ก็มีเด็กสองคนที่แอบมาจู๋จีกันกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม แต่ทั้งสองคนก็ต้องหยุดการกระทำเอาไว้ก่อน เพราะว่ามีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาหาทั้งสองคน บุคคลปริศนาไม่พูดอะไรทั้งนั้น มันหยิบมีดขึ้นมา และก็แทงเด็กชายจนลงไปนอนตายกับพื้นทันที จากนั้นเด็กผู้หญิงก็คือรายต่อไป และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นแห่งความสยอง และหนังก็ตัดมาในตอนปัจจุบัน ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน เราจะได้รู้จักกับแอนนี่ หญิงสาวสุดใสซื่อและไร้เดียงสา เธอมีอาชีพเป็นแม่ครัว และเธอกำลังจะเดินทางไปที่แคมป์คริสตัลเลก คนในพื้นที่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ เพราะว่าแคมป์นี้มันปิดตัวไปนานแล้ว แต่แก่อีนอตก็บอกว่า งั้นเธอติดรถไปกับฉันก็ได้ เพราะว่าฉันจะผ่านทางนั้นพอดี แต่ก่อนที่ทั้งสองคนจะออกเดินทาง ก็ไปเจอกับลาฟ ผู้ชายสติไม่สมประกอบ ชอบพูดอะไรเพ้อเจ้อ ลาฟก็บอกว่า อย่าไปที่แคมป์นั่นเลย ที่นั่นมันมีคำสาป ใครไปก็ตายหมด เธอรีบหนีไปซะ แต่ก็ไม่มีใครสนใจคำพูดของลาฟเลย และทั้งสองคนก็ออกเดินทาง อีนอตก็ถามแอนนี่ว่า เธอจะไปทำงานอะไรที่แคมป์นั่น เธอรีบลาออกซะ เพราะว่าที่นั่นมันมีแต่ข่าวคนตาย เธอไม่กลัวเหรอ แอนนี่ก็ตอบไปว่า ฉันจะไปเป็นแม่ครัวที่นั่น ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ ฉันเอาตัวรอดได้ คืออีนอตเนี่ยมันมาส่งแอนนี่ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีธุระที่มันต้องไปเหมือนกัน แอนนี่ก็เลยต้องเดินต่อเข้าไปเองนะครับ และก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะเดินทางไปที่แคมป์คริสตัลเหมือนกัน โดยคนทางซ้าย แจ็ค หนุ่มผมบลอนด์ คนกลาง มาซี่ สาวสวยสุดแซ่บ และคนที่กำลังขับรถอยู่นั้นเน็ต สาเหตุที่ทุกคนต้องมาที่แคมป์แห่งนี้เพราะว่าเจ้าของแคมป์เนี่ยต้องการจะเปิดแคมป์ขึ้นมาใหม่นะครับเลยต้องหาคนงานมาช่วยๆกันเพื่อบูรณะและก็เปิดที่นี่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยคนคุมงานในครั้งนี้ก็คือสตีฟหนุ่มแว่นและเพื่อนสาวของเขาอลิสกลุ่มวัยรุ่นที่ขับรถยนต์มาก็มาถึงที่แคมป์แล้วทุกคนก็ทักทายกันและก็เริ่มแบ่งหน้าที่ แต่ดูเหมือนอลิสเธอจะมีปัญหากับที่นี่เพราะว่าเธอไม่ได้อยากมาที่นี่ตั้งแต่แรกสตีฟก็เลยขอร้องอลิสก็เลยยอมใจอ่อนอยู่ต่ออีกหนึ่งสัปดาห์ ด้วยความที่อุปกรณ์เนี่ยมันไม่พอนะครับสตีฟก็เลยต้องเข้าไปในเมืองเพื่อไปซื้อของสตีฟก็บอกว่าเขาจะกลับมาก่อนเที่ยงนะทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป อันนี้ก็คนงานอีกคนนึงนะครับเธอมีชื่อว่าเบนด้า ตัดกลับมาที่แอนนี่ผู้น่าสงสารคือคนอื่นเนี่ยไปถึงที่แคมป์กันหมดแล้วนะครับแต่เธอเนี่ยยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยแต่ก็ยังโชคดีเพราะว่ามีรถมาจอดรับเธอให้เธอร่วมทางไปด้วย แถมไอ้รถคันนี้มันก็ไม่จอดให้เธอด้วยคือมันขี่เลยแคมป์ไปเลยนะ แอนนี่ก็พยายามขอร้องนะครับให้มันจอดแต่มันก็ไม่จอด จนสุดท้ายแอนนี่ไม่มีทางเลือกเปิดประตูรถแล้วก็กระโดดหนีออกมาทันที แต่เจ้าของรถคันนั้นมันก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปมันเดินตามเธอกลับมาพร้อมกับมีดหนึ่งเล่ม และมันก็กรีดไปที่คอของแอนนี่อย่างช้าๆจนเธอตายคาที่อยู่ตรงนั้น ส่วนพวกกลุ่มวัยรุ่นที่แคมป์นั้นก็เล่นสนุกสนานกันไม่รู้เรื่องอะไรด้านนอกเลย ไม่นานก็มีตำรวจเข้ามาขอตรวจสอบที่นี่แต่ก่อนที่ตำรวจจะกลับไปตำรวจก็ถามว่าคนที่ชื่อลาฟมีใครเห็นเขาไหมฉันกำลังตามหาตัวเขาอยู่กลุ่มวัยรุ่นก็ตอบไปว่าไม่นะพวกเราไม่เห็นคนอื่นเลยนอกจากพวกเรา พอจบการสนทนาตำรวจก็รีบขับรถออกไปจากที่นี่ทันที รู้สึกว่าคนในพื้นที่เนี่ยจะไม่มีใครอยากเข้ามาในแคมป์นี้เลยนะ และก็ใช่จริงๆนะครับชายที่ชื่อลาฟเขาแอบอยู่ที่นี่จริงๆลาฟก็บอกกับกลุ่มวัยรุ่นไปว่ารีบหนีออกไปจากที่นี่ซะที่นี่มันอันตรายรีบหนีไปแต่ก็ไม่มีใครเชื่อที่ลาฟพูดเพราะทุกคนคิดว่าเขาก็เป็นแค่ตาแก่ที่สติไม่ดีเท่านั้น ดูเหมือนตอนนี้ทุกคนจะมีปัญหาเพราะว่าแอนนี่ที่เป็นแม่ครัวเธอยังมาไม่ถึงสักทีพวกเขาก็เลยต้องทำอาหารกินกันเอง มีหนำซ้ำไฟในบ้านก็ยังเปิดไม่ติดแต่ก็ยังโชคดีนะครับเพราะว่ามีเครื่องปั่นไฟให้ ในขณะที่เน็ตกำลังเดินเล่นอยู่นอกบ้านเขาก็เหลือไปเห็นใครสักคนอยู่บนบ้านไม้เก่าๆ และฉากก็ตัดไปเลยนะครับเราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้เน็ตเนี่ยหลังจากที่มันเดินเข้าไปแล้วมันเป็นหรือมันตาย แถมตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกดูทรงแล้วจะตกหนักด้วย แจ็คกับมาซี่ก็กำลังมีเซ็กกันอย่างเมามัน คือเตียงที่ทั้งสองคนกำลังนอนอยู่เนี่ยมันเป็นเตียงคู่นะครับ เตียงสองชั้น ทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าเตียงด้านบนมีศพของไอ้เน็ตนอนอยู่ อ้าวสรุปแล้วหลังจากที่มันเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น มันก็ตายนะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันตายได้ยังไง ส่วนคนอื่นๆที่เหลือก็กำลังนั่งเล่นเกมเศรษฐีกันเพลินๆ แล้วไอ้ผู้ชายเสื้อลายเนี่ยก็เป็นคนงานที่นี่เหมือนกันนะครับ ชื่อบิล ตัดกลับมาที่แจ็ค หลังจากที่เสร็จกิจกรรมกับมาซี่แล้ว พี่แกก็นอนดูดบุหรี่ชิวๆ มาซี่ก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ แต่แจ็คก็นอนไปได้ไม่นาน ลูกธนูจากไหนไม่รู้ เสียบทะลุคอแจ็คมาจากด้านหลัง แจ็คนี่เลือดพุ่งเต็มที่นอนตายคาที่ทันที ฆาตกรพอมันฆ่าแจ็คเสร็จ มันก็ตามมาฆ่ามาซี่ต่อที่ห้องน้ำ แต่คราวนี้โหดหน่อย มันใช้ขวานสับไปที่ใบหน้าเต็มๆ พวกวัยรุ่นที่กำลังเล่นเกมเศรษฐีอยู่นั้น ตอนนี้เนี่ยก็เลิกเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าพายุมันเริ่มแรงมากๆ เลยต้องแยกย้ายกันกลับไปที่ห้องนอน หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง ใกล้ๆกับแคมป์คริสตัลเลค สตีฟก็ซื้อของเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เขากำลังนั่งพักทานอาหารอยู่ แต่พอจะกลับแคมป์รถก็ดันมาติดหล่มไปไหนไม่ได้ แต่ก็ถือว่าโชคดี เพราะว่ามีรถตำรวจผ่านมา ตำรวจก็เลยอาสาจะไปส่งเขาที่แคมป์ ตัดกลับมาที่เบนดา พอเธอเล่นเกมเศรษฐีเสร็จ เธอก็กลับมาถึงห้องนอนแล้ว แต่จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ เธอก็เลยเดินตากฝนตามเสียงออกมาจนตัวเปียกโชก แต่สักพักเบนด้าก็กรีดร้องออกมาสุดเสียง ราวกับว่าเธอเจอเข้ากับอะไรสักอย่าง และฉากก็ตัดไปเลยนะครับ แต่เราก็คงเดาได้ไม่ยากว่าเธอต้องตายแน่นอน ส่วนอลิสเธอก็ไม่มีอะไรทำนะครับ อยู่ห้องคนเดียว ก็เลยนั่งเล่นกีตาร์ชิวๆ สักพักบิลก็เดินเข้ามา แล้วบอกว่าข้างนอกมันมีอะไรแปลกๆ ผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ด้วยความเป็นห่วง ทั้งสองคนก็เลยออกมาตามหาคนอื่นๆ แต่ก็ไม่เจอใครเลย ทั้งสองคนเลยพยายามจะใช้โทรศัพท์ แต่โทรศัพท์ก็ดันโทรไม่ได้ เพราะว่าสายโทรศัพท์เนี่ยโดนตัดไปแล้วนะครับ พอจะใช้รถ รถก็ดันใช้ไม่ได้อีก อะไรจะซวยขนาดนั้น ตัดกลับมาที่สตีฟ ตำรวจเนี่ยก็มาส่งได้แค่นี้นะครับ ครึ่งทาง เพราะว่าจู่ๆก็มีงานด่วนเข้า สตีฟเลยต้องเดินกลับแคมป์เอง แต่ระหว่างที่เขากำลังเดินอยู่นั้น สตีฟก็โดนดักทำร้ายด้วยอาวุธอะไรสักอย่าง แต่ดูจากสีหน้าของเขาแล้วคงเจ็บน่าดู ไม่นานไฟในแคมป์ก็ดับลง แสงไฟเนี่ยไม่เหลือสักนิดเลยนะครับ มืดตึ๊บตือ บิลเลยอาสาจะไปดูเครื่องปั่นไฟให้ เพราะสงสัยน้ำมันจะหมด ส่วนอลิสก็กำลังหลับอยู่บนโซฟาเพลินๆ แต่พอบิลไปถึงเครื่องปั่นไฟ มันก็ดันปกติทุกอย่าง แต่ทำไมไฟถึงดับล่ะ อลิสเธอก็เห็นว่าบิลเนี่ยออกมานานแล้ว เธอก็เลยจะออกมาตามหานะครับ แต่สิ่งที่เธอเจอก็คือร่างของบิลที่โดนลูกธนูปักเต็มตัวจนตายคาที่ไปซะแล้ว อลิสก็ยังมีสติรีบหนีกลับเข้าไปในบ้าน แล้วก็หาอะไรมาขวางประตูไว้ จู่ๆฆาตกรมันก็โยนศพของเบนด้าเข้ามา สรุปแล้วเบนด้าเนี่ยก็ตายจริงๆนะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเธอตายเพราะอะไร สักพักก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาในแคมป์ อลิสก็ดีใจมาก รีบวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือ เจ้าของรถคันนี้ก็คือคุณนายวอฮี อลิสก็ขอร้องให้พาเธอหนีออกไปจากที่นี่ที ที่นี่มีคนตาย คุณนายวอฮีก็ไม่เชื่อ และจะขอเข้าไปดูเองว่ามีคนตาย คุณนายวอฮีก็เริ่มพูดอะไรแปลกๆ วกไปวนมาเหมือนคนโรคจิต คุณนายวอฮีก็เล่าว่าที่นี่เคยมีเด็กคนหนึ่งจมน้ำตาย เพราะว่าโดนเพื่อนๆแกล้ง แถมพี่เลี้ยงที่นี่ก็ไม่สนใจเด็ก ปล่อยให้เด็กคนนั้นจมน้ำตาย เด็กคนนั้นมีชื่อว่าเจสัน เขาเป็นลูกของฉันเอง และวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่สิบสาม เป็นวันเกิดของลูกฉัน สุดท้ายคุณนายวอฮีก็เผยตัวจริงออกมา ว่าเธอนี่แหละคือฆาตกรที่ฆ่าทุกคนที่นี่ สาเหตุที่เธอฆ่านั่นก็เพราะว่าเธอเกลียดที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่ทำให้ลูกของเธอต้องตาย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าป้าแกเนี่ยหลอนไปเองหรือเปล่า หรือว่าป้าแกสามารถสื่อสารกับวิญญาณลูกตัวเองได้จริงๆ เพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่ป้าแกจะคุยกับลูกประมาณว่าแม่จะไม่ปล่อยให้มันหนีไปหรอก แม่จะฆ่ามัน แล้วก็จะมีเสียงเด็กตอบมานะครับว่าใช่แม่ฆ่ามันเลยอะไรแบบนั้นนะ ผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นวิญญาณหรือเปล่า หรือว่าป้าแกหลอนไปเอง ทั้งสองคนเนี่ยก็ไล่ล่าไล่ฆ่ากันอยู่นานเลยนะ คือมันก็ดูหงุดหงิดนิดนึงนะครับ คือคนนึงก็เป็นวัยรุ่น อีกคนนึงก็เป็นวัยป้าแก่ๆ แต่ทำไมวัยรุ่นดันสู้รุ่นป้าไม่ได้เฉยเลย ผมก็งงเหมือนกัน แต่โชคก็เข้าข้างอลิส เพราะว่าเธอไปหยิบมีดมาได้ อลิสไม่รอช้า พอได้มีดมาไปฟันคอคุณนายวอฮีขาดทันที ทั้งเลือดทั้งเนื้อกระดงกระดูกนี่มาเต็ม และเช้าที่สดใสก็มาถึง ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะไปหลบที่ไหนนะ หลอนไปหมด เลยขึ้นไปนอนบนเรือซะเลย แถมตำรวจก็เข้ามาที่นี่แล้วด้วย แต่จู่ๆก็มีตัวอะไรสักอย่าง พุ่งขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็ลากอลิสลงไป ไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยก็คือเด็กที่มีชื่อว่าเจสัน เป็นลูกของคุณนายวอฮีนั่นเองครับ แต่แล้วเรื่องเมื่อกี้ก็กลายเป็นแค่ความฝัน เพราะว่าตอนนี้อลิสนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ตำรวจก็บอกว่าเพื่อนๆของคุณไม่มีใครรอด ตายกันหมดเลย เราเจอคุณลอยอยู่บนทะเลสาบ เราก็เลยรีบไปช่วยคุณขึ้นมา อลิสเธอก็เลยลองถามตำรวจไปว่า แล้วเด็กผู้ชายล่ะ เด็กผู้ชายที่ลากฉันลงไปในน้ำ ตำรวจก็ตอบไปว่า ไม่มีนะเด็กผู้ชาย เราเห็นแค่คุณตกน้ำ พวกเราก็เลยรีบเข้าไปช่วย อ้าว สรุปแล้วเรื่องเมื่อกี้ไม่ใช่ความฝันนะครับ เด็กผู้ชายคนนั้นมีตัวตนจริงๆ เจสันมีตัวตนจริงๆ แต่ตำรวจไม่เห็นแค่นั้นเอง และฉากก็ตัดกลับมาที่ทะเลสาบอีกครั้ง ดูเหมือนมันจะมีอะไรสักอย่างอยู่ในน้ำนะครับ และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้าง ภาคแรกก็จบไปแล้วนะ ส่วนภาคสองภาคสามเนี่ยก็จะตามมาในเร็วๆนี้นะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆครับ